สวัสดีครับวันนี้เป็นตัว รถตู้นะครับ สองพัน สิบ ประมาณนะครับ เป็น ศูนย์หกถึง หนึ่งแปดหนึ่งเก้า นะครับ ตัวนี้ก็วันนี้มีมาติดตั้งเดินระบบนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็อันนี้เป็นวง พี ยู นะครับ สภาพก็ใหม่กิ๊บๆนะครับ แล้วก็มีติดตั้งเป็นจอ Android นะครับ เป็น สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นแรมสี่ รอมหกสิบสี่ นะครับ อ่า แล้วก็เป็นตัว อ่า CarPlay ด้วยนะครับ รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น แปด ซี พี ยู แปด Core นะครับ รองรับกล้อง สามร้อยหกสิบ ใส่ซิมได้ครับ ทั้ง สี่จี และ ห้าจี Wi-Fi ห้าจี นะครับ รองรับ Wi-Fi ห้าจี นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะ มาพร้อมกับหน้ากากนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้ก็มีการแต่งขึ้นมาหน่อยครับ ให้มันเข้านะครับ เข้ากับมุมของขอบพอดีครับ จริงๆแต่ง มันต้องแต่งข้างเดียวนี้แต่งมาสองข้างครับ แต่งมาเผื่อไว้ก่อนนะครับ ก็ใส่ เข้ากรอบเดิมนะครับ สวยงามนะครับ กรอบพร้อมใช้งานนะครับผม ตัวนี้ก็ มัลติฟังก์ชันก็เดินให้ครบนะครับ ไฟก็ติดครบทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้าอยากจะไปทำประตูสไลด์ไฟฟ้าอะไรก็ สามารถไปทำได้ครับ เลาะวงจรออกแล้วก็เดินสายเพิ่มได้นะครับผม ตัวนี้เป็น spiral สิบสอง pin นะครับ pin เหลือนะครับ ก็เอาไปทำอย่างอื่นได้อีกนะครับ ก็เพิ่มเสียงลดเสียงใช้งานได้ปกตินะครับ เลื่อนเพลงต่างๆ โหมดต่างๆนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ พอออกรับสายก็ใช้งานปกติครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับในเรื่องของ ปุ่มนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัว แรมสี่จิกนะครับ แปด ซี ยู แปด Core จะไวครับ ก็จะตอบสนองดีแล้วก็ประมวลผลได้เร็วนะครับ ก็มี Apple CarPlay ด้วยนะครับ ก็สวยงามนะครับผม พอพร้อมใช้งานนะครับ เป็น Apple CarPlay และเป็นไร้สายนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม อย่างอื่นก็ทั่วไปนะครับ จอก็เร็วครับ ไม่มีหน่วงนะครับ ก็พร้อมใช้งานต่างๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ กับตัว รถตู้คอมมิวนะครับ ก็เดินสายเดินระบบติดตั้งจอ Android นะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ มีรับประกันให้ด้วยนะครับ ตัวจอนะครับ นี่ก็ขอบคุณมากครับ